สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pink Artist Tarot นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น random นะคะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ เขาคิดจะทำอะไร Queen of Wands เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งกว่าเขามาก มีอำนาจเหนือเขา ตอนนี้คุณคงจะแบบอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วTen of Cups เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ เหมือนคนที่เขา คุณอาจจะตรงใจตรงสเปคของเขามากอย่างเงี้ยเขาอยากจะให้คุณเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเห็นไหม deck นี้ค่อนข้างที่จะดีมาก อุ้ย The Sun ถือว่าเขาอยากจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักตรงนี้เลย อันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ก็หวังว่าจะได้มีความสุขตามที่ไพ่ออก เขาบอกว่าเขาอยากมีความสุขประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรัก นี้กับคุณคือคุณคนเดียวเท่านั้นที่คือจุดสำคัญในชีวิตของเขาแล้ว